สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายวันนี้แม่นมจะเอาเมล็ดพริกแม้วนะคะเอามาเพาะพันธุ์ต่อไปนะคะไปดูมาพบเกษตรมือใหม่กันค่ะมาทดสอบค่ะตอนนี้กำลังจะทดลอง อ่าเมล็ด เขาเรียกอะไร พริกเนาะพริกแม้วพริกที่มีเนื้อเยอะๆที่ทางเหนือเขาเอาเอาทำ อ่าพริกหนุ่มกันเนาะโอ้ยเนาะน้องๆก็มาเนาะมารอเต็มเลยมา เรามาชำแหละกันเถอะเราจะเอาไปเพาะพันธุ์เอาไปสืบพันธุ์นะนะอ่าชำแหละนะ เราอาจจะตากแดดไว้ประมาณแดดสองแดดจะประมาณนี้นะคะ เราก็จะ เจาะเขาเขาเข้าไปนะว่าจะมี ข้างในเม็ดจะเยอะไหมอันนี้ก็สุกงอมแล้วนะสุกจนนั่นนะนะจะเอาตากแดดทั้งเมล็ดก็กลัวนะเวลาอากาศตอนนี้มันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เนาะ เราก็จะชำแหละตรงนี้นะคะ ค่อยๆชำแหละไปค่ะ ใส่ถุงมือนิดนึงเนาะเอาอีกอีกข้างหนึ่งไม่ได้ใส่นะ อ่าฮะโอ้ยดูนะดูนะป้าติดทองเยอะมากพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะป้าติดทองเยอะมากนะคะ แล้วก็คว้านเอาข้างในเฉพาะข้างในเนาะประมาณนี้นะ โอ้เนาะ เจาะข้าง ข้างล่างขึ้นข้างบนไหมเอาอย่างนี้ไหม นี่ ทำไม่เป็นนะเกษตรมือใหม่ก็เป็นอย่างนี้แหละเด้อนี่นะ เอาไส้ของเขาออกมานะ นี่ ทดสอบอ้าวหักไปซะแล้ว โน่นนะ ฉีกตัดไปเลยตัดไปเลยประมาณนี้นะ เกษตรมือใหม่นะคะเกษตรทดลองครั้งแรกในชีวิตค่ะ อือฮึ อ้าวนี่เลยเราเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ประมาณนี้นะคะ เออข้างนอกมันเอาเราไปทำไปทำกับข้าวก็ได้เนาะ <laughs> ยุคประหยัดค่ะ โอเคนะคะมามาติดตามกันเลยค่ะนี่แหละ เอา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 อันนี้โอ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 นี่เลยโอ้ย จะได้ไหมเห็นไหมคะลูกนั่งคะเห็นเนาะคงจะเห็นนะคะนี่ค่ะ เห็นหรือเปล่า นี่ค่ะแอดก็จะคว้านคว้านคว้านโอ้ได้นะได้นะ เยอะมากพี่น้องคะ เราจะทำกันไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อือฮึ ฉีกเขาฉีกเขาแต่ก็ไม่กล้าจับกวนเถอะ กวน เผลอไปแตะขอบตาเข้ากับงานเข้าแล้วทีนี้นะคะ อือหือ ทำไปทิศไปทั่วแดนหรอกครั้งแรกเด้อทุกท่านค่ะ ดูเขาขูดเอาอ่าตรงนี้ก็ได้นะที่เหลือเราขูดเอาไหม เอามือขูดขูดขูดกันเถอะนะประมาณนี้นะ อ๋อเมล็ดหนึ่งก็ถ้าเป็นต้นก็โอ้โหเนาะ ถ้าสมมติว่ามันติดนะเนี่ยเป็นร้อยร้อยต้นเลยนะทุกท่านคะ เนี่ยเราก็จะทำไปอย่างนี้นะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่แล้วเราก็จะเอาตากแดดนะคะ ตากแดดไว้สักแดดสองแดดจะประมาณนี้นะคะ ทำไมมันยากจริงยากจังอ่ะตัดซะเลย ตัดซะเลยค่ะ ตัดซะเลย นี่ อันนี้ไว้ผัดไว้ทำน้ำพริกก็ได้นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอีกเมล็ด เขาก็ร่วงมาโอเคนี่ค่ะ โอ้ก็ได้เยอะเหมือนกันเด้อพี่น้องค่ะ อืม จะให้เร็วๆเนาะ จะรอดไหม อ่ะหรือตากอย่างนี้เนาะน้องๆก็วุ่นวายนะพี่น้องค่ะ โอเคนะเพื่อนๆค่ะ นะคะก็แค่นี้นะคะแล้วก็ต่อไปเราก็เอามะนาวเนาะ โอ้ยยังมีอีกเนี่ยเดี๋ยวเด้อ อืมยังมีอีกหลายๆเม็ด เออตรงนี้เลย ตรงนี้เลย อือฮึได้ยินชัดเจนเนาะ นี่ไง เห็นไหมอ้าว นี่มะนาว มันจะมีเมล็ดข้างในไหมดูนะวันก่อน อ่า มีผู้ใหญ่ใจดีส่งให้เนาะแอก็จะผ่าครึ่งว่าจะมีไหม จะได้เนาะกินไม่ทันนะคะท่าน จะได้กินไม่ทันจริงกินว่าลูกสองลูกอะนะ ว้าวมีจริงๆด้วยเดี๋ยวเราจะเอากระดาษเช็ดชู่มาลองนะประมาณนี้นะเดี๋ยวกระดาษเช็ดชู่มาลองทุกสิ่งทุกอย่างจะเอา อ่าเช็ดชู่มาลองก่อนเนาะ แป๊บแป๊บ เดี๋ยวเช็ดชู่มาลองก่อนนะคะ นั่นค่ะเดี๋ยวเช็ดชู่มาลองย้ายมุมกล้องค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บเมล็ดของเขาเนาะ โอเคนะคะ โอ้ยนะเอาตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราจะเก็บ อืมโอเค เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่งนะคะท่านค่ะ เป็นเล่นกับ พริกเนาะระวังเด้อ อือหือนี่แหละเกษตรมือใหม่ อ่าค่ะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวมะนาวเดี๋ยวเราจะเอามะนาวต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นเกษตรทดลองทดสอบนะ เห็นเห็นพี่เขาบอกว่าเห็นที่เขาส่งส่งไปให้เขาก็เราส่งไปให้เขาแล้วเขาบอกว่าเอาเพาะแล้วก็ออกแล้วอ้าวทำไมมันไวขนาดนั้นเหรอลูกแก่ๆอย่างเงี้ยนะส่งให้เขาแล้วเขา เขาอยู่ปักใต้นะคะ เขาบอกว่าเอาบางก่อนบอกว่าตอนเนี้ยมันงอกแล้วนะอ้าว เดี๋ยวดูนะมะเขือเทศเราก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรนักนะยังไม่ได้ถุงก็ยังไม่ได้ไปเอาเลยทุกท่านค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือ พริกแม้วนะคะอันนี้คือพริกแม้ว ที่แอดกำลังทดลองตรงนี้ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเลยเด้อนี่ ยังค้างอยู่ที่ในเปลือกของเขาเนี่ย เล่นไม่ยากเนาะถ้าเอาไปถูหน้าก็เออเสร็จเลยค่ะ โอ้ย ไอ้มดแดงมาจากไหนนะ บุญวายแค่จริงๆ อ่ะเรื่องราวพริกผ่านไปเนาะ พริกพริกผ่านไปนะ แล้วเราก็จะทับไว้เนาะทับไปก่อนเดี๋ยวเผื่อลม ลมตอนนี้ลมกำลังกระโชกนะ เป็นลมพายุ ฤดู หนาวเนาะ จากสู่ฤดูแล้งอ่าโอเคค่ะต่อไปค่ะโอ้ยเมล็ด พริกอ่าไปรวมกันต่อไปเราจะทำอะไร เราจะเอามะนาวนะหั่นมะนาวนั่นแหละเราแลกเปลี่ยนกันนะ กับพี่บรรจงแฟมิลี่นะคะที่ปักใต้ที่พูดถึงเนี่ยนะที่เขาเอาเมล็ดพริกไปเพาะแล้วตอนเนี้ยงอกเรียบร้อยแล้วเขาบอก เราก็จะแทะแทะนะคะ เราก็จะแทะแทะเห็นนะ เห็นนะคะเห็นนะคะ เห็นนะคะโอเคอ่าเดี๋ยวจะให้ดู โอเคนะเนี่ยเห็นไหม นั่นเห็นไหมจะเพาะโอ้ยทุกครั้งเราก็ทำอย่างนี้แหละพองอกเราก็ไปลงถุงดำเนาะ อันนี้ที่จริงเขาล้างนะเราไม่ต้องล้างก็ได้ให้ให้ ให้อะไรเนาะให้กระดาษเช็ดชู่ไอ้ซับเข้าไปเองเนาะหมดหรือยัง อ่าหมดแล้วมีไม่กี่เม็ดอุ้ยห่วงด้วยนะห่วงสายพันธุ์ด้วยนะไม่มีแล้ว เห็นไหม ไม่มีแล้วนะคะเนี่ยมีสี่เม็ดนะไม่รู้ว่าเม็ดไหนสมบูรณ์เนาะ สี่เม็ดห้าเม็ด หนึ่งลูกมีห้าเม็ดอ่า ห้าเม็ดหกเม็ดโอ้โห ไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะเนี่ย โอ้ไม่มีแล้วอ่ะเขาห่วงเขาห่วงเม็ดเขาจริงๆเขาห่วง เขาห่วงนะแบบบางลูกก็ไม่มีเม็ดเลยเด้อประมาณนี้ อ่ะเอาอีกลูกนึงลูกนี้ก็ใกล้ใกล้จะนะเดี๋ยวเราเอาล้างมือนะหลังจากเราเล่นพริกแล้วนะ เล่นพริกมานะ โอเค จัดค่ะเดี๋ยวเราจะล้างมือเรา เราก็อาจจะ เอาของเขาไปเป็น ขยายพันธุ์นะนะเกษตรมือใหม่ค่ะทดสอบครั้งแรกค่ะ อ่ามะนาวเขาเรียกมะนาวอะไรนะ อ่ะผ่าครึ่งจะโดนเม็ดเขาไหมนะ จะโดนไหมฮะเสี่ยงค่ะเสี่ยง เออฮะอ่าฮะโดนจริงๆพี่น้องเอ้ย โอ้พลาดไปแล้วค่ะ พลาดจริงๆค่ะ นั่นค่ะ เดี๋ยวน่าจะมีกี่เม็ด รู้เท่าไม่ถึงการก็จะเป็นอย่างนี้แหละแอบ อ่าเนาะได้เนาะมาอันนี้เราไม่ใส่ถุงมือดีกว่า เออได้หลายเม็ดอู้เม็ดอ้วนๆทั้งนั้นเลยอันนี้เราไหนๆเราจะล้างมือแล้วเนาะ จะประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ตากแดดต่อเนาะ เอาเลยแค่เอาเลยแค่เดียวเอาเล็บ อืมเออเราลองทดลองไปที่เราผ่าครึ่งอาจจะ อาจจะได้สองกอก็ได้เนาะทดสอบนะ เกษตรทดสอบ ไม่แน่นะอาจจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะ <laughs> ทดสอบไงเนาะ บางทีอาจจะปรับปรุงหรือว่าสหเหตุปรับปรุงไปเรื่อยๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแอดจะ มันไม่ออกมาเม็ดเมล็ดมัน เราก็ถูถูไถๆซะเลยนะ เอาน้ำมะนาวถูเลย วันนี้สองรอบแล้วนะเมื่อกี้ ทานกาแฟก็ไปละโอ้เม็ดเตี้ยงๆเลยนะ ผิวพรรณเราจะได้ ไม่มีผดผื่นคันเนาะเอ๊ะมีไหมมีไหม เขาห่วงนะเขาห่วงเขาห่วงแน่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 เห็นไหม อืมอันนี้ก็ไม่สมบูรณ์นี่นี่มีอีกมีอีก อ้าวไม่สมบูรณ์อีก มีอีกไหม เนี่ยไม่สมบูรณ์นะอ่ะเราก็ตากไปพร้อมๆกันเนาะ โอเคต่อไปมีอีกไหม นั่นเห็นไหมสมบูรณ์เลย โอ้เมล็ดนี่สมบูรณ์จริงๆทับไว้สองอย่าง สองตระกูลอุ๊ยตายแล้ว ถูนะคะน้ำมันไอ้น้ำมะนาวที่เหลือเราก็ถูถูผิวพรรณเรานั่นแหละได้ประโยชน์สองต่อ อือฮะว้าย อ่ะถูค่ะถู ตกใจ ยุงกัดทีนี้เราเอามะนาวไปถูเขาโดนตัวเขาพอดีเลย โดนตัวเขาพอดีเลย โอเคนะคะอ่ะที่เหลือ ที่เหลือเรามาดูกันเมล็ดเขาจะโผล่มาไหมโอ้ยยังไม่ออกมานะ น้ำก็ยังอยู่โอ้ยดอกแกนในของเขาได้ไหม ไม่มีแล้วพี่น้องมีแค่นั้นแหละ โอ้ยไม่มีจริงๆไม่มีนะ พี่จงทำไมเขาห่วงพันเขาอ่ะโอ้ได้แค่นั้นก็โอเคแล้วนะไม่มีแล้วเนี่ย เนี่ยไม่มีแล้วจริงๆโอเค เราก็จะตากแดดไว้เนาะ จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะหาก้อนหินอะไรมาทับ เอามาทับให้ไม่ให้เขาปลิวอะนะ อือฮะ เอาเปลือกของเขาก็ได้ถ้าไปตรงนี้นะ เปลือกของเขาก็ได้ หมดละน้ำไอ้ น้ำน้ำเขาหมดละ เอามาถูแข้งถูขาเราหมดละ อืม ดูเนี่ย วันนี้รู้สึกว่ามือเบาลงเนี่ยโอเคปะ ไปค่ะแล้วก็ตากแดดแดดไปอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ตรงนี้ตะวันมัน จ้าแล้วนะวันนี้แดดออกเรารู้สึกว่าโอเค เราไปตากแดดกันต่อค่ะ ตรงนี้ทั้งวี่ทั้งวันอะแดดจะถึงห้าโมงเย็นนู่นนะ ตอนนี้กำลัง เที่ยงเนาะเที่ยงกว่าๆนะ เราจะทำงานบ้านต่อเราไปดูไอ้ ไปดูพันธุ์อันนี้ต่อไหมไป ที่เพาะไว้อะ มะเขือเทศเนาะกับมะละกอที่พี่จงให้เมื่อกี้ก็รดน้ำนะแต่ตรงนี้แดดจ้าแล้วทุกท่านคะ แดดจ้านะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะมันจะ มันจะเอาแล้วก็เอาอะไรเนาะ เอา เอาเปลือกไข่มาใส่เขาละเปลือกไข่ที่เรากินทุกเช้าทุกเช้านะเราจะเอามาปูไว้ตรงนี้นะ น้ำมันรกเนี่ยนี่ยังไงจะไป ทำโอ้ย เกษตรสมัครเล่นไม่ใช่ของจริงของจังอะไรหรอก โอเค ไปดูกันค่ะเกษตรทดลองค่ะอันนี้ต้นพริกเนาะ เลื่อนๆไปให้มันทับ เด็กๆคงไม่กล้ามายุ่งแหละโอเคนะคะนี่คือพริกเราจะทดสอบขยายพันธุ์นะนะ ไปดูต้นกล้ามะเขือเทศเนาะเราเอาหว่านไปทั่วนะเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นต้นเล็กๆนะเปรี้ยวๆนะถ้ามะเขือเทศลูกเล็กๆยังไม่ได้เอาน้ำราดเลยนะ แต่ตอนนี้ยังนะแป๊บหนึ่งค่อยเอาน้ำมาราดเนาะลงนะเดี๋ยวรอรอไปซื้อถุงมาด้าดินมาแล้วค่ะเดี๋ยวรอสักแป๊บๆนะคะ รอสักเป็นพันธุ์มะเขือเทศ พี่โจ้งนี่ไง มะละกอนะเอาหวานวันเดียวกันนะนะ เขาจะมีนี่ต้นใหญ่อันนี้ก็ยังไม่เป็นทางการนะคะเนี่ยยังไม่ได้แยกนะอันนี้ต้นหนึ่งอันนี้มะเขือเทศลูกใหญ่ๆนะ อันนี้มะเขือเทศลูกน้อยๆเราก็แยกอันนี้มะเขือใหญ่หมดเนาะอันนี้น่าจะเป็นมะละกอนะพี่โจ้งน่าจะเป็นมะละกอเนาะเนี่ยนะนี่นี่ อยู่ใต้ใต้ร่มไม้เนาะ เอากระเทียมแล้วก็ ยังไม่ได้ดูแลเขาเป็นอย่างนี้นะ เออตรงนี้อีกเนาะนี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมลูกนั่นอ่ะอันนี้ก็ใช่ก็เอาหวานไปทั่วละ เกษตร เกษตรทดลองไง อันนี้ต้น น่าจะเป็นต้นไหน ดอกอัญชันนะเนี่ยแต่ต้นอะไรไม่รู้เนี่ยต้นรกๆเนี่ยมีทุกทั่วทิศทั่วแดนนะนะ อืม เห็นไหมเนี่ย ต้นก้ามปูหรือต้นอะไรนะเนี่ยเห็นไหม อยู่ใต้ต้นไม้เนาะ เอออันนี้อีกนะอันนี้ก็เริ่มอันนี้แหละอันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย อะไรอะไรไส้ไก่อะไรสักอย่างนึงเนาะ นี่ค่ะ เกษตรนี่ อันนี้ขมิ้นนะขมิ้นก็มาวางไว้ตรงนี้นะคะ เวลาเรานั่นนะอันนี้ก็น่าจะเป็นมะละกอเนาะมะละกอกับมะเขือเทศนะรวมๆกันเด้อ เกษตรมันเล่นๆนะน้องแอมอย่ามานั่นกับพี่พวงเด้อนี่มะละกอเนาะ เกษตรมั่วๆค่ะ <laughs> เกษตรมั่วๆไปวันๆค่ะอ่านะมีหมดเลยนะ มั่วๆเพราะอะไรอ่าอันนี้อีกเนาะ อันนี้อะไรเนาะ นี่เอามากินตอนก่อนนู่นนะแหนมเนืองก็ยังเอามาชำไว้นะประมาณนี้นะ ใบกะเพราไม่ใช่โหระพาเนาะโหระพานะ ก็มีผักไผ่อีกผักไผ่ก็ซื้อมานะประมาณนี้ อันนี้ต้นกวนอิมหรืออะไรมีสองพันนะนะนี่ อันเนี้ย น้องก็ฟันเรียบนะ มั่วๆนะเกษตรมั่วๆนะอยู่ปนเปรกันไปหมดนะตรงนี้นะคะ อันนี้ค่ะน่าจะมะละกออีกเนาะพี่จกเนาะ ต้นวาสนาเอาไปอันเนี้ยต้นนะ อะไรไม่รู้นะตายไปแล้วเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้ค่อยใส่ใจเขาเนี่ยมะละกอพี่จงมะละกอมะละกอค่ะ มะละกอจะอยู่ตรงนี้ค่ะไม่ต้องเอาหวานไปทั่วนะเห็นไหม ว่ากันเด้อให้มันปกคลุมเนาะ ดินมันจะได้ชุ่มชื้นนะมันมีมั่งไม่ต้องเอาออกหมดนะนะ อันนี้ต้นนี้เราว่าจะขยายนะ นี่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  อันนี้ต้นหญ้าไม่ต้องสงสัย โอเคนะคะ เห็นไหมอันนี้มาอันนี้ก็น่าจะพันธุ์เล็กนะพี่ชม พันธุ์เล็กนะ มะเขือเทศพันธุ์เล็กนะ ดูใบเขานะ อันนี้มะละกอพันธุ์พื้นเมืองนะมันจะออกม่วงๆอะนะอันนี้นานแล้วค่ะเนี่ยนานละ ต้นนี้ประมาณโอ้หลายเดือนแล้วแหละ อันนี้อีกอันนี้ก็ แม่นมจะแยกนะแต่ละหลุมมันนะพันธุ์ไม่เหมือนกันอะเดี๋ยวดูนะตอนนี้ลืมไปละ แต่ละชนิดที่ซื้อมาจากตลาดอะนะเราก็จะเอาแยกคนละกระถางอะนะประมาณนี้เด้อโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อ ต้นชวนชมเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันหมดมั่วๆนี่ทำความชื้นไป ต้นโมกนะต้นโมกนะ ต้นโมก อันเนี้ยทำเนี้ยแค่นิดๆหน่อยๆนะเนี่ยต้นเต็มเลยใบไม้ใบหญ้าเห็นไหม ดูก๊อกน้ำเนี่ยออกไม่เต็มที่นะ ถ้าเปลี่ยนนะเกือบห้าร้อยเลยเด้อนะมันฉีดเอาตรงนั้นอ่ะมันไม่สนิทเนาะ น้องข้อใบพัดนั่นมานั่นนะทำยังไงก็ไม่นั่นนอกจากเปลี่ยนหัวตรงเนี้ยนะ เดี๋ยวค่อยหามันมีอีกนะคะพอก่อนเนาะพอ พอก่อนเนาะน้ำพอก่อนค่ะปิดแล้วก็สนิท แต่เวลาเราเปิดน้ำเพื่อพระจังแล้วปลีออกไปทั่วนะดีปลีเขาก็เหมือนกันอ่าเมื่อกี้ไม่ได้เอาน้ำสาดเขา ดีปลีก็อยู่ข้างบนที่จริงอ่ะน้ำเราราดเนี่ยเขาก็ได้กินนะตรงเนี้ยออกไปหมดเลยดีปลีทุกข้างขาขึ้นต้นมะม่วง อ่าบางที เถาวัลย์เขาก็จะเลื้อยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหม เนี่ยเขาจะเลื้อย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 ไปที่นู่นนะ เดี๋ยวน้ำสาดตรงนี้นิดหนึ่งนะ เขาก็จะเลื้อยเลื้อยผิดที่นะ โอเคเดี๋ยวน้ำสาดก่อนได้เท่าที่ทำก่อนเนาะไม่ต้องอะไรมากมาย ทำได้เท่าที่ทำเนาะ เกษตรมั่วๆค่ะ <laughs> เกษตรไม่วันหยุดนะเกษตรมั่วๆไปวันๆค่ะ เขาก็ชุ่มชื่นนะประมาณนี้นะ ดูเอานะคะนี่ อันนี้ก็พันหนึ่งเด้อเราเอาเปลือกไข่ไว้เอา เอาไว้ตรงนี้ก่อนเด้อเปลือกไข่กินทุกวันเลยแหละเอาโยนไว้โยนไว้ที่เอาตากแดดอะเนาะ ตากแดดไว้ก็มีพันกวักมรกตนี่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยขยายเนาะ มีเวลาก่อน ไอ้ต้นไอ้ลูกยอเนี่ยมันออกในกระถางนู่นนะต้นที่ชมไอ้ไอ้ไอ้จันพานนู่นน่ะนะ นี่ผักไผ่ก็อยู่ตรงนั้นวันนั้นน่ะกิ่งเนี่ยหักเฉยเลยเหี่ยวแล้วก็มาชำไว้ตรงนี้เด้อ นะ ก็เลยทำความสะอาดนิดหน่อยนะเอาน้ำราดนะ ทำความสะอาดได้นิดหน่อยๆนะ บริเวณนี้ แต่ก็ยังไม่เสร็จไม่สิ้นอ่ะนะ นี่แหละงานบ้านนะทำไปเถอะป้าเต่าเหมือนป้าเต่าพูดเราทำไปอะไรเมื่อตื่นมาก็นู่นนี่นั่นเออ ทั้งวี่ทั้งวันไม่จบหรอกประมาณเนี้ยนะ ก็ค่อยทำไปเนอะอายุก็เยอะละ ทำไปก็สั่นนะคะ โอเค เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะ ไว้ตรงนี้นะคะ ต้นนี้เราปลูกด้วยกับมือนะนี่นะกำลังดอกค่ะเนี่ย น่าจะเดือนพฤษภานู่นนะหลังหลังสงกรานต์หลังสงกรานต์นู่นนะนะ นู่นเลยเดี๋ยวจะคอยมาเก็บโอ้นี่ไงสะเดาสะเดามีเต็มเลยพี่น้อง สะเดาค่ะ แต่เรากินไม่เป็นค่ะแต่มะกอกกินเป็นอยู่ค่ะกำลังดอกค่ะ นี่ไง นี่กำลังดอก ช่อเขาสวยสวยนู่นน่ะ นู่นอีกเต็มเลยนู่นน่ะใช่หมดเลยนะคะใช่หมดเลยเดี๋ยวจะให้ดู อะไรเนาะยอดสะเดานะไอ้ดอกสะเดาไม่ใช่ยอดสิ ทางเหนือเขานิยมกินนี่ไง นี่ไงดอกเนาะเดี๋ยวแอดจะเอาลงมาอันนี้แอดก็ปลูกเองเด้อ ปลูกด้วยกับมือนะมา ดึงลงมาใช้ขากล้องดึงลงมา ดึงค่ะดึง ดึงค่ะอ่ะเก็บ อือหือ กินไม่เป็นแต่ก็อยากเก็บเอาไปเออเอาไปตากแยกแห้งไว้เนาะ เอาแค่นี้แหละเอาไปตากแห้งไว้ แต่ร้านร้านทำไมไม่มาเอาไม่รู้ เอาไปตากไว้กินเป็นยาแค่นั้นแหละเนาะ โอเคนะคะอันนี้แอดก็ปลูกไว้กับมือเด้อ แอดก็ปลูกไว้กับมือ แต่ก่อนเอาไม้ไม้ไว้ตรงนี้โอ้เนาะ พี่น้องเอ้ยอ่ะ เอาอีกกิ่งหนึ่งกิ่งได้ไหมไม่ได้ค่ะ กิ่งนี้น่าจะได้นะเดี๋ยว เอากิ่งนี้กิ่งเดียวพอแล้วนะคะ อีกกิ่งนี้กิ่งเดียวก็พอแล้วเด้อ โอเคค่ะ โอ้ โอเคว้าว ได้แล้ว ไม่ไหว ไหวไหมไหวไหมไหวไหมคะ โอ้โอ้ โอ้ พอแล้ว พอแล้วค่ะอุ้ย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  นี่ค่ะ นี่ค่ะเนี่ยต้นนี้ค่ะ นี่แอดก็ได้แล้วเนาะ กินไม่เป็นแต่ก็อยากเก็บ แต่อยากเก็บนะเดี๋ยวจะไปลวกลวกลวก มันขมทีนี้เราเอาตากแห้งไว้อะกินเป็นยาได้อยู่มั้ง แต่ถ้าขมขมแอดกินไม่เป็น น้ำปลาหวงน้ำปลาหวาน มัน นะคนที่ชอบเขาก็ชอบเราไม่ว่ากันนะ คนเขาชอบกินปอกเขาชอบกินไปแต่เขาชอบอะเออของเขาชอบไปทำไงอะ เดี๋ยวประมาณนี้ เห็นไหมมันก็สวยนะ สวยมากเห็นไหม เหนื่อย โอ้วัวมันขึ้นตรงนี้ลงตรงนี้เนี่ย รั้วนี่เราล้อมเองเด้อ ก่อนที่จะขายให้หลานนะ พังหมดละเสาต้นนี้หายไปละ หายไปหนึ่งต้นสองต้นมั้ง สองต้นไม่รู้ไปหายไปไหนนี่ ต้นกล้วยอีกวันนั้นอะปลีกล้วยมี เราก็ไม่อยากเอาไปเนาะของเราหน้าบ้านก็เราเอาก็ไม่ อยู่ตรงนั้นก็กินไม่หมดกล้วยมีตั้งหลายเครือ หนึ่งเครือ อ่ะวันที่ปลีกล้วยนั่นแหละเนี่ย ลองๆเข้ามา ส่องหนูอะไรเขาก็เอาไปหมดเลย มันเหมือนเป็นของสาธารณะเนาะ เนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้เล็กๆนี่อันนี้น่าใหญ่นะ บอกใครอยากได้มาเอาหลานชายวันนั้นน่ะ เอาได้ไงเขามีเจ้ามีเจ้าของ เนาะ อย่างน้อยๆปีนี้มันมีราคาไงใช่ไหม มันมีราคาง่าย นี่เลยค่ะ ธรรมชาติธรรมชาติ นู่น ได้แล้ว แต่ก็ยังทำอะไรไม่เป็น เอาไปลวก เอาไปลวกแล้วก็ตากแห้งเออ เย็นนี้จัดการลวก สวยมาก สวยมากมากบุกอะไรนะ บุกอะไรนะข้างบนอะโอเค ถ่ายต้นมะกอกให้พี่จงดูนะและเกษตรวันๆของเรานะภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นนะแต่ละวันนะก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย